กลับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเราครอบครัวน่ารักนักออกแบบนะครับ ทางช่อง Design Family ช่วง ดี ไอ วาย by Dad นะครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็เพื่อนสมาชิกทุกท่าน เพื่อนที่แวะเข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ กับสวัสดีครับนะขอบพระคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเราทุกคลิปทุกโพสต์นะครับ เราก็ตอบคำถามทุกโพสต์หาข้อมูลต่างๆดีๆ หรือแบบอะไรเงี้ยเรามีที่ทิ้งไว้ใต้โพสต์ก็ไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับนะเราก็จะพยายามตอบข้อมูลให้ครบทุกกระทู้ทุกคนเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับกับงาน งานไม้เล็กๆน้อยๆที่เอามาทำ adapt เป็นเครื่องมืออุปกรณ์การใช้งานนะครับ ก็คือตัววัดไม้บรรทัดอะครับนะครับที่เป็นประมาณอย่างนี้นะฮะ คือตัวนี้ครับตัววัดไม้บรรทัด ruler marker นะครับ ก็คือแบบเลื่อนก็เป็นฉากไปได้ในตัวด้วยนะครับ แล้วก็วัดขนาดได้ในตัว อุปกรณ์ที่ต้องมีก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ไม้บรรทัดฟุตเหล็กหนึ่งอัน แล้วก็ เศษไม้ที่เหลือๆครับที่ทำแล้วก็เก็บเก็บไว้นะครับ ก็เลื่อยผูซอ อันนี้ก็คือตัวใหม่ที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ ก็เนี้ยลองไปดูกันกันแล้วกันว่ารีวิวแล้วออกมาเป็นไงนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้บนนี้เนี่ยแล้วลองเข้าไปดูว่าพูซอมันน่าใช้ไหมนะ ก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับ ไป งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า อันนี้ไม่ยากง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน แล้วก็เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้อย่างดีเลยแหละ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเศษไม้ของคุณพ่อเนี่ยมันไม่ตรง เดี๋ยวเราจะตัดทำการตัดก่อนนะ ตัดให้มันตรงก่อน เดี๋ยวจะใช้เลื่อยพูซอนี่แหละเป็นตัวตัด โอเค ไปลุย เดี๋ยวเราจะเอาท่อนนี้นะ ท่อนนี้น่าใช้กว่า ท่อนนี้ ลายมันตอนนี้มันติดตาไม้ เอาอันนี้ดีกว่า ครับ เดี๋ยวเราก็ทำการเลื่อยตัดตรง ปูซอเนี่ยสามารถตัดได้ตรงพอสมควรเลยนะ ใช้คำว่า ตรงเกือบเป๊ะเลยดีกว่า นะสำหรับเพื่อนๆท่านใดก็ลองไปดูว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไงก็ลองไปดูในคลิปที่ทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูว่ารีวิวมาแล้วเป็นยังไงนะ สวยไหม ชิ้นงานของการเลื่อยพูซอมาสวยไหมตรงเปี้ยเลยดู ตัดออกมานี่ตรงมากนะ ถือว่าตรงมากเลยดู รอยตัดที่มาร์กไว้ ตรงกริบเลย สวยทั้งสองด้านเลย สวย เท่ากับใช้วงเดือนตัด โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการตัดผ่าครึ่งนะ ผ่าครึ่งชิ้นงาน ตอนนี้เราก็ได้แล้ว สองชิ้นประกบกันแนบสนิท นะ เดี๋ยวอาจจะต้องตัดแบ่งอีกนิดนึงเพราะว่าเพราะมันยาวไปหน่อย ก็ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องปิดอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยถ้าเราปิดไปเนี่ยมันแนบลงไปไม่ได้มันเกย นะมันเกย เออไม้บรรทัด เดี๋ยวไปดูว่าทำยังไง โอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขัดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเคลือบแลกเกอร์นะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เคลือบ นะ กับไม้บรรทัด marker นะ เอาฟุตเหล็กมาทำนะ เป็นอุปกรณ์ช่างงานไม้ เห็นนะ ผมบอกก็หมุนเอา นี่ก็คือ สิบสาม เซน อ่า นี่ก็คือ สิบสาม เซน แต่เดี๋ยวน็อตต้องเปลี่ยนนะ คุณพ่อยังหาน็อตไม่ได้ เพราะว่ามัน มันสูงไปและอย่างก็มือขันไม่ได้ด้วย มันเจ็บมือนะ เดี๋ยวเราต้องหาเป็นพวกไขควงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวจะวัดให้ดูว่าเนี่ยพอมันทำออกมาแล้วนะ มันได้ฉากเหมือนกันหมดเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราวัดจากอย่างนี้ก่อนก็ได้ อ่า ไม้บรรทัดวัดกับนี่ฉาก นี่ก็ฉาก ได้ฉากนะ นี่ฝั่งนี้ได้ฉาก อันนี้มันเป็นอะคริลิกใส ได้ฉาก ฝั่งนี้ก็ฉากนะ นี่ฉากนะ แนวนี้กับไม้บรรทัดเลยนะ นะ ดิ่งมานี่สีกับไม้บรรทัดฉากนะ นี่ นี่นะ ฉากเลย ฉากทุกจุดนะ แล้วเวลาเราจะแบบจะทำงานไม้เราก็เลื่อนเอาอะว่าแบบ อ่า นี่ขีด อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราขีดเรื่องฉากให้ดูว่าฉากจริงไหม นี่ เอาดินสอขีดเลย เนี่ยนะ ขีดปั๊บ นี่ นี่อ่ะ อันนี้คือของอันนี้นะ เดี๋ยวเราเอาฉากวัดดูว่าตรงป่ะ ถ้าไม่เชื่อก็เอาฉากวัดเลย เห็นไหม ตรงแดว นะ นี่ เดี๋ยวขีดขนานกันก็ได้ ว่าฉากมันตรงไหม นี่ เห็นนะ ตรงเลยนะ ฉากวัดให้ดู นี่ เปียะ นะ ได้ฉาก ได้ฉาก นี่ ได้ฉาก เป็นไงบ้างครับ กับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ไม้บรรทัด marker นะ ทำให้เป็นฉากได้ด้วยนะ ก็มีจากแค่ไม้เศษไม้เหลือๆนะ เรามาประกอบกันนะ ก็ทำออกมาได้เป็นลักษณะนี้เป็นของที่แบบจากเหลือใช้เอามาทำให้มีประโยชน์นะครับ จากเศษไม้ที่จะต้องเอาไปทิ้งนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราช่อง Design Family ช่วง ดี ไอ วาย by Dad นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ นะ เป็นไงบ้างครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ทำแล้วเป็นไงเอามาให้ดูบ้างนะครับ ง่ายๆ ไม่ยาก ลองทำกันดูได้เลยนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ